นั่นแหละไม่เกี่ยวกับไม่ไปยิ่งกว่ากว้างไกลยิ่งกว่ากว้างไกล ไม่มีขอบเขต ไม่ต้องเกรงใจรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสไม่ต้องเกรงใจตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปมันเต็มที่ ยิ่งกว่ากว้างยิ่งกว่าไกล ไม่มีขอบเขต ไม่อยู่แค่แคบไม่อยู่แค่กว้างไม่มีขอบเขต ไปเอง ไม่ต้องเกรงใจสัมผัสไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเยื่อใย มันจะไม่เยื่อใยไปเอง มันจะไม่เสียดายสัมผัสไปเองมันเต็มที่หน่อยไม่เกี่ยวกับไม่มันเหมือนกันไป ไม่เกี่ยวกับไม่หรือไม่ไม่มันเหมือนกันไปมันจะไม่เสียดายสัมผัส มันจะไม่เสียดายจิตไม่เสียดายสภาวะจะไม่เสียดายลักษณะ หมดความเสียดาย แต่เสียดายก็หมายถึงอะไรอาวรณ์นั่นเองมันยังอะไรอาวรณ์อยู่ เยื่อใยแห่งโมหะตัณหาอุปทานมันยังร้อยลัดอยู่มันก็เสียดายอะไรอาวรณ์ เต็มที่เลยไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่มันเต็มที่เลย มันจะหมดความเสียดายในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสไปเอง หมดความเสียดายในอินทรีย์ในอินทรีย์ในอายตนะไปเองหมดความเสียดายในกายในจิตไปเอง มันจะหมดความเสียดายในรู้ไม่รู้ไปเองหมดความเสียดายในญาณทัศนะไปเอง มันจะหมดความเสียดายในทิฏฐิไปเอง อย่ามัวแต่อะไรในไม่อะไรในไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ อะไรในไม่ลูกไม่เกี่ยวกับไม่ อะไรในโพร่งไม่โพร่งอะนะไม่เกี่ยวกับโพร่งไม่โพร่ง มันจะได้ยิ่งกว่าโพร่งไม่โพร่งนะ ไม่เกี่ยวกับไม่มันเต็มที่มันจะได้ไม่เกี่ยวกับพร่องไม่พร่องไปด้วยนะไม่เกี่ยวกับตื่นไม่ตื่นไปด้วย มัวแต่อะไรในตื่นไม่ตื่นนะอะไรในพร่องไม่พร่องอยู่นะ เป็นสังสวัสดในพร่องไม่พร่องอยู่เหรอ เป็นสังสวัสดในตื่นไม่ตื่นอยู่เหรอ อะไรในสติอะไรในไม่มีสติ เป็นสังสวัสดในสติอยู่เหรอสติไม่สติอะไร อย่ามัวแต่อะไรในอะไร ไม่มันเหมือนกันไปไม่เกี่ยวกับไม่มันเหมือนกันไป ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่นั่นแหละเต็มที่เลยเต็มที่นะ ไม่ต้องเกรงใจสัมผัสไม่ต้องเกรงใจอายตนะอินทรีย์ ไม่ต้องเกรงใจกายจิตไม่ต้องเกรงใจสรรพสิ่งสรรพธาตุไม่ต้องเกรงใจ ถ้ามัวแต่เกรงใจมันก็เป็นสังสวัสดิ์วกวนอยู่นั่นแหละ ไม่ต้องเกรงใจใจ ถ้าเกรงใจใจมันก็ไม่ตัดใจ มันจะไม่เกี่ยวกับจิตแบบไหนใจอย่างไรไปเองเลยนะไม่เกี่ยวกับไม่มันเต็มที่ดีๆ ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กันมันเต็มที่เลยไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กันตลอด มันจะไม่เกี่ยวกับกายแบบไหนจิตอย่างไรไปเอง ไม่เกี่ยวกับอินทรีย์ไม่เกี่ยวกับอายตนะไปเองไม่เกี่ยวกับสัมผัสไปเอง มันจะไม่เกี่ยวกับมีสัมผัสและไม่มีสัมผัสไปเอง ไม่เกี่ยวกับไม้ มันก็จะไม่เกี่ยวกับไม่ไหม้ไปด้วย ไม่เกี่ยวกับไหม้มันเหมือนกันไป มันก็จะไม่เกี่ยวกับไม่ไหม้ไปด้วย เมื่อไม่เกี่ยวมันก็ไม่เกี่ยวทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้แหละมันก็จะไม่เกี่ยวไปเอง นะหลงก็ไม่หลงก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตรงที่หลงแล้วไม่หลง หลงก็ไม่เกี่ยวไม่หลงก็ไม่เกี่ยวอย่ามัวแต่หลงไม่หลงอะไรอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวกับหลงไม่หลง อย่ามัวแต่ไปคอยไหม้ไม่ไหม้อะไรอยู่แล้วลูกไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ มันจะได้ไม่ไปมัวแต่อะไรในตัดในไม่ตัดอะไรล่ะ ไม่เกี่ยวกับไม่ลูกอย่ามัวแต่อะไรในไม่อย่าแค่ไม่สินะมาแค่ไม่แค่นิ่งแค่เฉยแค่เฉมแค่เฉย อะไรในไม่เหรอลูกอะไรในนิ่งไม่นิ่งอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวกับไม่สิไม่เกี่ยวกับไม่สินะ หมดเยื่อหมดใยในนิ่งไม่นิ่งหมดเยื่อหมดใยในเฉยไม่เฉย ไม่ใช่อะไรในดับในไม่ดับอะไร ยังอะไรในดับอะไรในไม่ดับอยู่มันก็เป็นวัฏฏะอยู่นั่นแหละ มัวแต่อะไรในอะไร ขนาดไหม้ยังไม่เกี่ยวกับไหม้เลยจะไปมัวแต่อะไรในไหม้ไม่ไหม้ ตลอดเลยนะ ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้กันตลอดเลยนะ มันจะได้ตรงต่อที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้กันอยู่แล้ว มันจะได้ตรงต่อที่มันไม่ใช่อะไรในอะไรกันอยู่แล้ว มันจะได้ตรงต่อที่ต่อนิพพานที่ไม่ใช่นิพพานอยู่แล้วนะ มัวแต่เอานิพพานมาเป็นทิฏฐิอยู่ นิพพานที่ไม่ใช่นิพพานอยู่แล้ว นี่เล่นมาเป็นทิฏฐิอยู่ นิพพานอย่างนั้นนิพพานอย่างนี้ นิพพานไม่นิพพานนิพพานไม่นิพพานมัวแต่มาเป็นทิฏฐิอยู่ มันจะได้ตรงต่อนิพพานที่ไม่ใช่นิพพานอยู่แล้ว เหมือนเหมือนกันที่ไม่ใช่อะไรในเหมือนเหมือนเหมือนกันที่ไม่ใช่ความเหมือน ทุกสิ่งทุกอย่างที่มัน มัวแต่หลงใช้ทิฏฐิกับสิ่งที่ไม่ใช่ทิฏฐิ มัวแต่หลงใช้ญาณทัศนะกับสิ่งที่ไม่ใช่ญาณทัศนะ มัวแต่หลงอะไรกับสิ่งที่ไม่อะไรกับอะไรเนี่ยนะ จนกลายเป็นพฤติกรรมแล้วก็ วิบากกรรมนะกลายเป็นรูปแบบของวัฏฏะแห่งกรรมสังสารวัฏแห่งกรรมมาเรื่อยนะทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ ที่มัวแต่อะไรกับอะไรเนี่ยอโหสิให้มากเลยนะ